สวัสดีค่ะ กินไปในต่างแดนแฟนเพจกลับมาพ้อกันอีกแล้วนะคะเนาะมื้อนี้กินนั่นข้าวแลงกับอัน เย็นตาโฟค่ะ เย็นตาโฟฮ้อนๆนะคะเนาะ เย็นตาโฟเส้นหมี่ค่ะ เย็นตาโฟทะเลร้อนๆ จักสิกินอีหยังค่ะมื้อนี้กะ ซดก๋วยเตี๋ยวฮ้อนๆดีกว่า เย็นตาโฟร้อนๆแซ่บๆมาพี่น้องมาบัดนี้ ใส่กุ้งใส่ปลาหมึกค่ะ เย็นตาโฟ เย็นตาโฟทะเลค่ะ เย็นตาโฟทะเลเนาะพี่น้องเนาะมาเด้อบาดนี้เด้อ มาพ้อกันอีกแล้วสาวเสียงแก้วๆสาวบ้านเชียงแหวค่ะบัดนี้ ผักอยู่ในสวนค่ะมีหยังผักกันหยังลงก็เอาลงเบิดเลย กะหล่ำ น้ำปลา ใส่พริกป่นลงไป เผ็ดเผ็ด โอ้ยเป็นตาแซ่บให้ วันนี้ฝนตกอากาศเย็นนิดหน่อยค่ะ กินก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟร้อนๆปลาหมึกค่ะ ปลาหมึกใส่เป็นโตเลย อ่ะพี่น้องมาไปเลย กินปลาหมึกค่ะ ปลาหมึกหวานมากเลยค่ะ มะนาวลงไปนิดหน่อย แค่น้ำส้ม ข้าวแลง กุ้งตัวใหญ่ๆค่ะ กุ้ง แซ่บ ปู เย็นตาโฟทะเลค่ะ เย็นตาโฟ เย็นตาโฟตอนเย็น แซ่บพี่น้อง กากหมูเจียวเองค่ะ ปลาหมึกหวานหวานค่ะปลาหมึก ของย่างหวานเลยพี่น้อง ใส่เป็นโตเลย ปลาหมึกไข่ค่ะ ขาดไปเลยพี่น้อง วิตามินของแซ่บ ถ้าว่ามีของแซ่บกินข้าวบ่ลงกัน <laughs> มื้อนี้หนุ่มเดนมาร์กแฟนเพจกะสมีนล่ะมาเสียกูเดกูดาวแน่เร็วๆ ข้าม หนุ่มเดนมาร์กแฟนเพจเพิ่น <laughs> เพิ่นนอนยิ้มเปื่อยๆอยู่ฮะ <laughs> หนุ่มเดนมาร์กแฟนเพจ มาสวัสดีครับนะเร็วๆ สวัสดีครับเร็วๆนะ กินไหมเนี่ย คือสปาเกตตี้ละเนี่ย สปาเกตตี้ไทยแลนด์เย็นตาโฟ แซ่บครับพี่น้อง
คาโบนาร่า
เย็นตาโฟ สวัสดีครับ
โอ้
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สบายดีไหมครับ How are you สบายดีไหมครับ
สบายดีไหมครับ How are you? Are you having carbonara?
เย็นตาโฟ
เย็นตาโฟ
Spicy แซ่บ หมายแซ่บ อร่อย อร่อยครับ แซ่บแซ่บอีหลีครับ
แซ่บอีหลีครับ
คำนึง
Oh, it's easy.
แซ่บอีหลีนะครับ
สวัสดีครับ
<laughs> ขอซื้อแม่นนะ
Okay. Very good food.
Bye bye เสีย bye bye สวัสดีครับ
Say bye bye สวัสดี
Bye bye, good evening จ้ะ
And good evening.
สวัสดีตอนเย็น
สวัสดีตอนเย็น
โอเค
Everybody okay สวัสดีตอนเย็น
<laughs> หมายซื้อ โอเคมิสเตอร์ครับ อยากเว้าไทย หัดเว้าลาวกับ speak อีสาน Speak ไทย โอ้ยบักฮางมาเท่าหนัง ซอยบักพริกว่ามันกำ ดูดปูค่ะ โอ้ยแซ่บค่ะ โดนๆยังกินค่ะ กุ้งตัวบักใหญ่หนึ่ง อยู่ดีมีแฮงกันบ่เนาะพี่น้องเนาะมาเด้อกินข้าวแลง กินข้าวแลงกับเย็นตาโฟค่ะมื้อนี้บ่ได้ตำบักหุ่ง กินแต่ตำบักหุ่งแล้วฝรั่งเขานายตายแล้ว <laughs> วันนี้กินเย็นตาโฟทะเล รวมมิตรทะเลค่ะ ปลาหมึกเป็นโตๆพี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ โชคดีมีความสุขนะคะสวัสดีค่ะ